ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอสรุปผลการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังต่อไปนี้ ตามที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายสำคัญสำหรับการพัฒนาคนไทยให้ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งในด้านการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน โดยเน้นกระบวนการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอนามน จึงได้ดำเนินการนโยบายในการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักการ มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ได้ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง การพัฒนาหลักสูตรที่ยึดหลักความสอดคล้องและความต้องการ ความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามสภาพบริบทชุมชนและสังคม รวมถึงนโยบายของทางราชการ สาม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักที่สอดคล้องกับศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน พร้อมความหลากหลาย ความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักปรัชญาคิดเป็น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษา เพื่อการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาสังคมและชุมชน สอง ให้กลุ่มเป้าหมายได้เห็นช่องทางการประกอบอาชีพ หรือการต่อยอดอาชีพเดิมให้พัฒนาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ สาม ให้กลุ่มเป้าหมายดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะการประกอบอาชีพ มีการใช้ความรู้จากภูมิปัญญาและเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต พึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาคิดเป็นและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบไปด้วยการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยมีวิธีการจัดกิจกรรม สอง รูปแบบดังนี้ หนึ่ง รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โดยมีรูปแบบผู้เรียนจำนวนกลุ่มละ หก คนขึ้นไป สอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป โดยมีผู้เรียนจำนวนกลุ่มละ สิบเอ็ด คนขึ้นไป กศน.อำเภอนามน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ไตรมาส หนึ่ง สอง กศน.ตำบลยอดแกน จัดกิจกรรมหลักสูตรการทำของชำร่วยจากเศษผ้า หลักสูตรการทำพานบายศรีปากชาม หลักสูตรการทำทุง กศน.ตำบลนามน จัดหลักสูตรการนวดสปาเท้ารุ่นที่หนึ่ง หลักสูตรการนวดสปาเท้ารุ่นที่สอง หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า หลักสูตรการทำทุง กศน.ตำบลสงเปือย จัดหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำพานบายศรีปากชาม หลักสูตรการทำทุง กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม จัดหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำบายศรีปากชาม และหลักสูตรการทำทุง กศน.ตำบลหนองบัว จัดหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำพานบายศรีปากชาม และหลักสูตรการทำทุง ในไตรมาส สาม สี่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลยอดแกน จัดกิจกรรมหลักสูตรไข่เค็มสมุนไพรกลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรกลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยรุ่นที่หนึ่ง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยรุ่นที่สอง กศน.ตำบลหนองบัว จัดกิจกรรมหลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษ หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่หนึ่ง และหลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่สอง กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม จัดกิจกรรมหลักสูตรการทำขนมจีบ หลักสูตรการทำสลัดโล หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่หนึ่ง และหลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่สอง กศน.ตำบลสงเปือย จัดกิจกรรมหลักสูตรการปลูกผักบุ้งจีน หลักสูตรการปลูกต้นหอม และหลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่หนึ่ง และหลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยรุ่นที่สอง กศน.ตำบลนามน จัดกิจกรรมหลักสูตรการทำแหนมเห็ดนางฟ้า หลักสูตรการทำไส้กรอกวุ้นเส้น หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มที่สอง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่หนึ่ง และหลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยกลุ่มที่สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จัดกิจกรรมในไตรมาส หนึ่ง สอง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมหลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ สอง กิจกรรมหลักสูตรช่างปูน สาม กิจกรรมหลักสูตรช่างไฟฟ้า สี่ หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ และ ห้า หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ การจัดกิจกรรมในไตรมาส สาม สี่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ สอง หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร สาม หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ สี่ หลักสูตรการเพาะเห็ดฟาง ห้า หลักสูตรการเพาะเห็ดฟาง หก หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร เจ็ด หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์กลุ่มที่หนึ่ง แปด หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์กลุ่มที่สอง โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จัดกิจกรรมในไตรมาส หนึ่ง สอง ดังต่อไปนี้ หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร หลักสูตรการทอเสื่อกก และหลักสูตรการเย็บด้วยจักรปักลายด้วยมือ ดำเนินการในไตรมาส สาม สี่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร สอง หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ สาม หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร สี่ หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ห้า หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หก หลักสูตรการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ การศึกษาเพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต หนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อพิชิตโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล สอง โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ทำได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ณ กศน.อำเภอนามน การจัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้สู้ภัยโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมาย สามสิบหก คน ทำได้ สามสิบหก คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล สอง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย สามสิบหก คน ทำได้ สามสิบหก คน ศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หนึ่ง โครงการรณรงค์ป้องกันภัยห่างไกลไวรัสโคโรนา กลุ่มเป้าหมาย เก้าสิบ คน ทำได้ เก้าสิบ คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล สอง โครงการเรียนรู้ภูมิปัญญาสู่การพัฒนาชุมชน กลุ่มเป้าหมาย แปดสิบเก้า คน ทำได้ แปดสิบเก้า คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล กศน.อำเภอนามน จัดกิจกรรมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน แบ่งออกเป็นสองรุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อยห้า คน โครงการความร่วมมือในการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบ คน ทำได้ ยี่สิบ คน โครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทางกายภาพจิตและสมองของผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมาย สองร้อย คน ทำได้ สองร้อย คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล หลักสูตรการค้าขายออนไลน์ กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบห้า คน ทำได้ เจ็ดสิบห้า คน ณ กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล หลักสูตร Digital Literacy กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบห้า คน ทำได้ เจ็ดสิบห้า คน